เอาสบายดีเนาะ สุผู้สุคน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องยาม เที่ยงๆ อันนี้ก็อยู่ห้องคือเก่าพี่น้อง ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะ เบิ่งก็อาบน้ำแล้วเมื่อกี้เฮาก็ได้ ยังบ่ทันได้ออกไปทางใดอยู่ โอ้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ นี่ก็ได้ มาพี่น้อง เฮาก็สิเตรียม เสื้อผ้าเนาะ ไปซักเนาะ สิหมดเสื้อผ้าใส่พี่น้อง บ่หลายปานใดดอก มันก็ ประมาณเจ็ดแปดโตนี่แหละ เสื้อผ้าเขาพี่น้อง ว่างพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้เนาะ งาน บ่หลายเนี่ย เลย สิ ซักผ้าไว้เนาะ จักหน่อยงานมาก็บ่มีเวลา ซักเครื่องอยู่ มันก็มีแค่นี้พี่น้อง ต้องจกเบิ่งเลยมีเงินบ่ ก็มีบ่หลายดอกพี่น้องมีแค่นี้ ตรวจเบิ่งอันนี้ก่อน หากว่ามีเงินอยู่พี่น้อง มื้อนั้นซักไปเนาะแบงค์ยี่สิบเปียก ดีแต่ จกเบิ่งทันเนาะซั้นเรียบร้อย แต่มันก็ แต่แต่มันก็บ่ได้เปียกอันนี้นะแต่แต่มันก็บ่ได้เปียกเดะมันแบบมันสิเป็นแบบ แข็งๆน่ะถูกน้ำมันก็ อาจสิมันอาจสิถูกบ่หลายบ่เนาะมันจั่งบ่เปียก แต่ว่าเหรียญน่ะเจอบ่อยเลยเหรียญเหรียญห้าเหรียญสิบนี่ แต่บ่เป็นหยังดอกเหรียญมันบ่ได้อันนี้หยังเนาะ ได้เวลาซักแล้วพี่น้องเอ้ย แช่ไว้ก่อนเนาะ ค่ำๆจัก สองสามโมงแล้วก็สิซักเนาะ แช่ไว้ก่อน นี่ก็สิเป็น ตะกร้าใส่ นี่เป็นผ้าปูบ่อนพี่น้องเอ้ยแต่ก็ซักเรียบร้อยแล้วยังบ่ทันได้ปูอยู่ คร้านปูแหน่ เรียบร้อย หอมพี่น้องก็อยู่ห้องกันเนาะไปทางไหนก็ได้ จะได้กินข้าวอยู่ว่าจะ แช่ผ้าไว้แหละว่าจะออกไปข้างนอกซื้อกับข้าวกับน้ำมากิน หิวข้าวอยู่ตอนนี้ก็ได้ โอ้ย กวาดห้องก่อนพี่น้องเลยเนาะ อีกแล้ว ฝุ่นหลายหลายเลยฝุ่น ฝุ่นหลายพี่น้อง ทั้งร้อนทั้งเอาฝนก็บ่ตกแต่ก็ เนาะพี่น้องเอ้ยต้องสิ เลยลงล่างเนาะไปแช่ผ้าไว้ของบัดนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วกดห้องก็ได้ ไม่อยากนะแป๊บเดียวกดห้อง เนาะ